หน่วยเฉพาะกิจจังหวัดปัตตานีโดยผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีร่วมกับรองผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นประธานส่งมอบบ้านสองหลังให้กับนายมะลาเซงบือแนบาลูแลหมู่ที่สามตำบลน้ำบ่ออำเภอซึ่งแม้กำลังพลจะติดภารกิจด้านความมั่นคง
สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติวันจันทร์ที่แปดเมษายนนะครับ คืนนี้เราจะเริ่มด้วยสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ทหารที่จังหวัดยะลาและปัตตานีควบคุมผู้ต้องสงสัยก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ได้หลายคนขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานและ ดี เอ็น เอ นะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีใดบ้างส่วนแม่ทัพภาคที่สี่ก็เข้าพบประธานกรรมการอิสลามในพื้นที่เพื่อประสานแนวทางแก้ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้น พลโทสกุลชื่นตระกูลแม่ทัพภาคที่สี่นำคณะนายทหารเข้าพบผู้นำศาสนาในพื้นที่ตลอดวันนี้ประกอบด้วยนายซามาแอฮารีประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลานายแวดูราแมมะจิงกิประธานคณะกรรมการอิสลามปัตตานีเพื่อชี้แจงแนวทางที่จะแก้ปัญหาภาคใต้ร่วมกันในอนาคต และประสานความ มารับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่ จากนั้นเข้าพบประธานกรรมการอิสลามจังหวัดสงขลาและพบนายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีเพื่อรับคำแนะนำแก้ปัญหาโดยนายอาซิส การศึกษาแก่เยาวชนรวมถึงสร้างสถานที่บำบัดยาเสพติดที่ถูกหลักในพื้นที่โดยแม่ทัพภาคที่สี่รับปากว่าจะร่วมมือกับทุกภาคส่วนแก้ปัญหาอย่างเต็มที่ครับ ที่สิบเอ็ดนำตัวนายฮาซันมูซอดีชาวตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลามาสอบถามตามอำนาจกฎอัยการศึก หลังจากมีหลักฐานว่านายฮาซันอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุวางระเบิดในเขตเทศบาลนครยะลาเมื่อคืนนี้ แต่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติมพร้อมกับเก็บหลักฐานเพื่อตรวจดี ที่ปัตตานีเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว จากบ้านปการือสงที่อำเภอหนองจิกมาสอบถามหลังจากกระจายกำลังปิดล้อมหาบุคคลตามเป้าหมายทั้งหมดสิบสองคนตามการซัดทอดของผู้ต้องหาที่ถูกจับและเข้ามอบตัวก่อนหน้านี้แต่บุคคลตามเป้าหมายหกคนหลบหนีไปได้ก่อน พลตรีธวัชสุขปลั่งผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีระบุว่าการปิดล้อมตรวจค้นครั้งนี้เป็นไปตามแผนป้องกันเหตุและประสานผู้นำท้องถิ่นและผู้นำศาสนาให้ทราบเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการป้องกันเหตุรุนแรงในพื้นที่นะครับ ที่นราธิวาสเมื่อเช้านี้
จันทร์โอชา เมื่อวานนี้ก็บอกนะฮะว่าอย่าเพิ่งไปตกใจว่าไปพูดคุยกับใคร นะฮะ ขั้นตอนกระบวนการมันมีที่มาที่ไป แล้วก็ย้ำว่ากองทัพก็ไม่ได้อึดอัดใจที่เกิดกรณีของการเจรจาเกิดขึ้นลอง
เสียเขาเขาเพื่อนบ้านเราสนับสนุนในเรื่องของไม่ไม่สนับสนุนการแยกดินแดนไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงไม่สนับสนุนพื้นที่ประเทศเขาในการใช้ให้เป็นที่หลบซ่อนของคนพวกนี้ซึ่งมาเลเซียเองก็อยากจะช่วยเรา ที่ผ่านมาเนี่ยมันมาจุดนี้ไม่ได้ไงมันมาจุดนี้ไม่ได้เพราะทุกคนก็ก็ระมัดระวังกันนะนะแต่เมื่อมันผ่านการกระบวนการมาแล้วมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนแล้วเนี่ย เขาก็เดินกันมาตามลำดับนะไม่ใช่เริ่มกันเมื่อวานนี้หรอกจริงๆมันผม ความคงเราก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเป็นผู้ปฏิบัตินะครับเราก็คงทำในงานของเรานะเพื่อคู่ขนานกับเขาไปวันนี้ไม่ใช่เราไปไปพูดคุยแล้วแล้วเราจะลดระดับความการปฏิบัติงานลงไปหรือว่าลดการใช้กำลังทหารลดการบังคับใช้กฎหมายไม่ใช่เราคงต้องใช้กำลังการใช้ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่อาจจะต้องมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพื่อให้เป็นการเพื่อให้มีการออกมาพูดคุยนะไม่งั้นมันก็คนก็จะหลบซ่อนอยู่ข้างหลังไปเรื่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ไปเป็นการยกระดับสู่สากลซึ่งวันนี้เราก็ยังพูดอยู่ว่านี่เป็นการแก้ปัญหาของเรานะเพราะเราเป็นคนตัดสินใจคือรัฐบาลเป็นคนตัดสินใจ ระหว่างรัฐบาลเรากับรัฐบาลมาเลเซียใช่ไหมไม่มีประเทศอื่นมาเกี่ยวข้องเลยนะครับแล้วเราก็คงไม่ให้เกี่ยว
นี่แหละฮะ เมื่อวานนี้บัง